โอเค คุณมาไกลโคเจนเมตาบอลิซึมนะ ผมปรับหน้าจอแป๊บหนึ่ง อันเนี้ยบันเทิง เราเรียนมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วว่ากลูโคสเอาเข้าตับไปสร้างไกลโคเจน แต่มันสร้างยังไง อันเนี้ยมันเป็น pathway ที่อาจจะเข้าใจยากนิดนึง เพราะมันไม่ใช่แบบตรงไปตรงมาว่าสารหนึ่งมีเอนไซม์นี้เปลี่ยนเป็นอีกสารหนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณเจอรูปในข้อสอบเนี่ยอาจจะดูยาก ดังนั้นก็ต้องมาอธิบายให้มันเห็นภาพกันนิดนึง ผมเปิดหน้าว่างขึ้นมา ก่อนอื่นเนี่ย อันนี้ผมเอาไอเดียนี้มาจากช่องนินจาเนิร์ดนะ เขาเวลาเขาสอนเขาให้เห็นภาพอย่างนี้ นี่คือกลูโคส เป็นน้ำตาลหกโมเลกุล เป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอนหกอะตอม แต่ว่าแบบนี้มันดูยาก คุณจะเห็นไหมว่ามันเวลาปกติเราวาดกลูโคสอะเราวาดมุมนี้ เราเอาออกซิเจนไว้มุมขวาบน แล้วก็จะมีคาร์บอนตัวที่หกชี้โดดชี้เด่นอยู่ตรงนี้ นับคาร์บอนแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่แบบนี้วาดยาก ผมจะวาดใหม่เป็นแบบนี้ เป็นหน้ายิ้ม ถ้าเจอหน้ายิ้มเมื่อไหร่หมายถึงกลูโคส มีมีอะตอมออกซิเจนอยู่ตรงนี้ ส่วนคาร์บอนตำแหน่งที่หกอยู่หกอยู่ตรงนี้ ดังนั้นผมจะเขียนไว้ให้พวกคุณเข้าใจตรงกันว่า อันนี้คาร์บอนตำแหน่งที่หกนะ อยู่ตรงนี้ คาร์บอนตำแหน่งที่ห้าอยู่ตรงนี้นะ ส่วนฝั่งซ้ายของรูปหน้ายิ้ม คือคาร์บอนตำแหน่งที่สี่ ก็คืออันนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งขวาของรูปหน้ายิ้มจะเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง ผมว่าผมจะแปะรูปนี้ไว้เป็น reference แบบนี้ละกัน มันเริ่มจากคุณมีกลูโคส กลูโคสนี้ก็จะถูกเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปที่คาร์บอนตำแหน่งที่หก เห็นไหมคาร์บอนตำแหน่งที่หกนี้นะ เติมฟอสเฟตเข้าไปนะ จากนั้นมันก็จะย้ายฟอสเฟตไปที่คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้ตำแหน่งที่หกอยู่นะ ผมย้ายฟอสเฟตมาตรงนี้ ย้ายฟอสเฟตมาที่คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง เดี๋ยวผมเขียนชื่อสารให้ด้วยดีกว่า อันนี้กลูโคส อันนี้กลูโคส six ฟอสเฟต อันนี้จะเป็นกลูโคส one ฟอสเฟต เพราะว่ามีฟอสเฟตอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้ก็คือผมวาดให้ดู มันก็คือแบบเนี้ย ต่ออยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งนี้นะ จากนั้น มันก็จะมี ยู ดี พี เข้ามา มี ยู ที พี ยู ที พี มันก็จะเข้าไปแปะกับกลูโคสนี้ เข้าไปแปะกับกลูโคส ได้เป็น ยู ดี พี กลูโคส กับอันนี้ก็จะหลุดออกมา เป็นฟอสเฟตสองโมเลกุลติดกันอยู่แบบนี้ เรียกว่าไพโรฟอสเฟต คุณจะสังเกตเห็นว่าสุดท้ายแล้วโมเลกุลฟอสเฟตก็ยังเท่าเดิมอยู่นะ ตอนแรกเนี่ยมีตรงนี้อยู่หนึ่ง มีตรงนี้อยู่สาม สุดท้ายแล้วมีตรงนี้สอง ตรงนี้อีกสอง หลุดออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าไพโรฟอสเฟต ไพโรฟอสเฟตคือฟอสเฟตที่มันแปะอยู่ด้วยกันสองโมเลกุลแบบเนี้ย ส่วนสิ่งนี้เราเรียกว่า ยู ดี พี กลูโคส ไอ้ ยู ดี พี กลูโคสนี่แหละจะเป็นสารตั้งต้นในการที่ใช้สร้างไกลโคเจน แต่ว่าการที่เราจะสร้างไกลโคเจนได้เนี่ยมันจะต้องมีตัวเริ่มไว้ให้มันก่อน ตัวเริ่มเนี่ยอาจจะเป็นสายไกลโคเจนสั้นๆอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มสร้างจากไม่มีอะไรเลยล่ะ มันก็จะมีโปรตีนตัวหนึ่งที่เป็นตัวเริ่ม โปรตีนชนิดนี้มีชื่อว่าไกลโคเจนิน ไกลโคเจนินก็จะมีหมู่ โอ เอช ของมันอยู่ แล้ว ยู ดี พี กลูโคส มันก็จะไปสร้างพันธะกับ โอ เอช นี้ แล้วกลูโคสตัวต่อไปก็จะไปสร้างพันธะกับกลูโคสตัวเดิม แล้วก็ต่อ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 กันไปเรื่อยๆ เป็นสายยาว ไกลโคเจนินทำหน้าที่เป็น primer เนาะ ก็คือเป็นตัวเริ่ม ยู ดี พี กลูโคสมา มันก็จะเอาคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย เข้าไปสร้างพันธะกับตรงนี้ คุณได้หน้าตาแบบนี้ออกมา อย่าลืมเนาะว่านี่คือคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งนะ ถ้าคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งมาอยู่ฝั่งนี้ มันก็จะไล่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หน้ายิ้มก็จะกลับหัวจากนั้นกระบวนการนี้ก็จะเกิดซ้ำเรื่อยๆ อ๋อ มี ยู ดี พี หลุดออกมาด้วย เพราะว่า ยู ดี พี มันเอาออกกลูโคสมาต่อกับไกลโคเจนินเรียบร้อยแล้ว แล้วขั้นตอนนี้มันก็จะเกิดซ้ำเรื่อยๆ มันก็จะมี ยู ดี พี กลูโคสโมเลกุลอื่นมาต่อ แล้วมันก็ต่อ ต่อไปเรื่อยๆ ยู ดี พี ก็หลุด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 ออกมาตามจำนวนกลูโคสที่ต่อนั่นแหละ ต่อไปสักพักหนึ่ง ได้ประมาณแปดกลูโคส คุณจะเห็นว่าไอ้ก่อนหน้านี้ การต่อ ยู ดี พี กลูโคสเข้าไกลโคเจนินหรือว่าการต่อกลูโคสเป็นสายยาวๆนิดนึงเนี่ย สายยาวๆแค่แค่นิดนึงเนี่ย ไม่ต้องใช้เอนไซม์ แต่ว่าหลังจากเนี้ย ถ้าประมาณแปดกลูโคสได้มาต่อแล้วเนี่ย หลังจากนั้นจะต้องเริ่มใช้เอนไซม์ละ คือผมไม่ได้พูดถึงเอนไซม์ในขั้นตอนนี้คือไอไอกระบวนการเนี้ยมันก็ต้องอาศัยเอนไซม์นี่นั่นตลอดแหละนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมพูดถึงเรื่องเรื่องการต่อกลูโคสเข้าไกลโคเจนินตอนเนี้ย ตอนเริ่ม กับตอนได้แค่สายสั้นๆเนี่ย มันยังไม่ต้องใช้เอนไซม์ แต่ถ้าสมมุติว่ามันได้แปด แปดกลูโคสละสมมุติว่าอันนี้แปดละ ผมวาดแค่สี่แต่สมมุติว่ามันแปด ถ้าจะต่อหลังจากเนี้ย ต้องใช้เอนไซม์ช่วยละ ชื่อว่าไกลโคเจนซินเทส ต้องใช้ไกลโคเจนซินเทสมาช่วยในการต่อละแต่การต่อก็ทำเหมือนเดิมก็คือการต่อ กลูโคสให้ยาวออกไปเหมือนเดิมนั่นแหละผมขอวาดใหม่นิดนึงเพราะที่เดี๋ยวจะไม่พอละ ผมก๊อปวางนะ มันมันต่อทีละอันนะแต่ผมก๊อปวางทีละสอง ไม่ทีละสี่ไปเลย อืมก็ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของไกลโคเจนซินเทสแล้วในการต่อสายที่มันเริ่มยาว จากนั้นจะเห็นว่านี่คือสายตรงแต่ไกลโคเจนเราเรียนมันว่ามันมีการแตกแขนงด้วยนี่หว่า มันก็จะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่ง ที่เรียกว่า branching enzyme เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการ สร้างแขนงไกลโคเจนปกติแล้วมันจะแตกประมาณแปดกลูโคสแต่ว่าผมวาดแค่นี้แหละผมก็สมมุติว่ามันแปดกลูโคสเอาละกัน แค่เห็นภาพการสร้างพันธะเฉยๆ branching enzyme จะทำหน้าที่สองอย่างก็คือสลายพันธะอัลฟาหนึ่งสี่ แล้วก็สร้างพันธะใหม่ที่เป็นอัลฟาหนึ่งหก คุณจะเห็นว่าการที่กลูโคสมันต่อไปเรื่อยๆแบบนี้มันต่อกันด้วยพันธะ อัลฟาหนึ่งสี่ glycosidic bond อันนี้อัลฟาหนึ่งสี่เพราะมันคือการเชื่อมระหว่างคาร์บอนตัวที่หนึ่งกับคาร์บอนตัวที่สี่ ผิด นี่ตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สี่ แต่ว่าส่วนแตกแขนงมันเป็นอัลฟาหนึ่งหก ดังนั้นไอ้ debranching enzyme ก็มา กูจะแตกแขนง ก็เอาส่วนนี้ออกมา สลายหนึ่งสี่ สลายหนึ่งสี่ แล้วก็สร้างหนึ่งหก หนึ่งหกอยู่ไหน ตา ขยับนิดนึง สร้างหนึ่งหก ไหนคาร์บอนตัวที่หนึ่ง นี่คาร์บอนตัวที่หนึ่ง นี่คาร์บอนตัวที่หกก็สร้าง สร้างพันธะใหม่เป็นงี้ เชื่อมระหว่างคาร์บอนตัวที่หนึ่งกับคาร์บอนตัวที่หก แล้วจากนั้นคุณจะเห็นว่าตรงนี้คุณจะสร้างไกลโคเจนต่อไปก็ได้ หรือว่าคุณจะสร้างต่อตรงนี้ก็ได้ มันก็จะมีการสร้างไปสร้างไปแล้วก็มี branching enzyme มาแตกแขนงไป แล้วก็สร้างต่อไปสร้างต่อไปคุณสุดท้ายคุณก็จะได้สายไกลโคเจนยาวๆใหญ่ๆ ที่มันมีการแตกแขนงเยอะมาก อันนี้คือการสร้างไกลโคเจน เดี๋ยวผมบอกชื่อเอนไซม์หน่อยละกัน ไอ้ตรงเนี้ยคุณพอจะเข้าใจอยู่ มันมีมันมี pathway ของมัน ผมเชื่อว่าเดี๋ยวข้อสอบก็มีให้ แต่ว่าตรงเนี้ย ไอ้ตอนต่อสายเนี่ย มันมีเอนไซม์อยู่สองตัวที่สำคัญ ก็คือ glycogen synthase ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการสร้างพันธะอัลฟาหนึ่งสี่ ตอนทำให้เป็นสายยาว กับอีกตัวหนึ่งคือ branching enzyme คือตัวที่ทำหน้าที่ในการตัดสายยาว ตัดหนึ่งสี่ สร้างหนึ่งหก ทำให้เกิดการแตกแขนง โอเค อันนี้คือภาพรวมของการสร้างไกลโคเจน ต่อมา จะเป็นการสลายไกลโคเจน การสร้างไกลโคเจนผมว่าตรงนี้ผมเขียนละเอียดอยู่นะ คุณไปดูเอาก็ได้ ต่อมาการสลายไกลโคเจน เราเรียกว่า glycogenolysis ตอนนี้เรามีไกลโคเจนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราต้องการเอาสลายไกลโคเจนไกลโคเจนให้ได้กลูโคส เพื่อเอาไปสร้างพลังงาน ผมวาดไกลโคเจน ผมวาดกลูโคสไว้แบบนี้แล้วกัน อ่า ตรงนี้แตกแขนงออกมา ตรงที่แตกแขนงก็เป็นอัลฟาหนึ่งหกเนาะ มีเอนไซม์หลายตัวที่เกี่ยวข้อง ตัวแรก ตัวแรกเรียกว่า glycogen phosphatase อ๋อเดี๋ยวผมควรระบุทิศทางให้มันก่อนนิดนึงเนาะ สำหรับการสร้างไกลโคเจนถ้าเกิดว่าคุณไปดู คุณจะเห็นว่า ไอ้ต้นทางมันอะ ไอ้ตรงต้นสาขามันอะตรงไกลโคเจนไกลโคเจนินอะมันคือคาร์บอนตัวที่ หนึ่ง มันคือคาร์บอนตัวที่หนึ่งส่วนปลายสายสายปลายที่มันแตกแขนงเยอะๆอะ มันคือคาร์บอนตัวที่สี่ นั่นหมายความว่าถ้าผมวาดไกลโคเจนอย่างชุ่ยๆเนี่ย แปลว่าไอเฉพาะตรงตรงเนี้ยที่เป็นหนึ่ง ส่วนไอปลายทั้งหลายเนี่ย เป็นสี่ เป็นคาร์บอนตัวที่สี่ของกลูโคส ดังนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันผมกำหนดให้ตรงนี้เป็นต้นสาย ก็จะเป็นคาร์บอนตัวที่หนึ่งส่วนพวกนี้ปลายสายจะเป็นคาร์บอนตัวที่สี่ ไกลโคเจนฟอสฟาเทสทำอะไร มันจะค่อยๆตัดกลูโคสทีละโมเลกุลออกมา ก็ตัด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 ไปเรื่อยๆตัดออกมาเรื่อยๆทำไมถึงเรียกว่า phosphatase เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมาดูตรงนี้นะผมซูมตรงนี้มาให้ดูว่ากลูโคสมันต่อกันยังไง ปลายฝั่งนี้เป็นคาร์บอนตัวที่สี่หมายความว่าหน้ายิ้มผมต้องวาดกลับหัว มีคาร์บอนตัวที่หกอยู่ตรงนี้ ต่อไปเรื่อยๆ นี่คือคาร์บอนตัวที่สี่นี่คือคาร์บอนตัวที่หนึ่งนี่สี่ นี่หนึ่งนี่คาร์บอนตัวที่หก ไกลโคเจนฟอสโฟริเลสเนี่ยมันจะสลายพันธะโดยการ ตัดพันธะนี้ ตัดหนึ่งสี่นี้ แล้วก็ เติมฟอสเฟตเข้าไป ตรงนี้ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่คุณได้จากเอนไซม์ตัวนี้ คือ กลูโคส one phosphate ไกลโคเจนฟอสฟาเทสมันก็ทำหน้าที่ของมันไปเรื่อยๆอ่ะ ผมผมย้ายออกนะ ตรงนี้ผมลบทิ้งนะ มันก็ทำหน้าที่ของมันโดยการอ่ะตัด กลูโคสออกมาตัด กลูโคสออกมาตัดตัดตัดออกมาตัดออกมาเรื่อยๆไอ้พวกนี้ก็คือกลูโคส one phosphate หมดเลยนะ ไม่ใช่กลูโคสเฉยๆนะตัดออกมาเป็นกลูโคส one phosphate หมดเลย จนกระทั่งมันเหลือไอ้สี่ตัวสุดท้ายเนี่ยไอ้สี่นอเนี้ย ไกลโคเจนฟอสฟาเทสทำต่อไม่ได้แล้ว ทำต่อไม่ได้ เราเรียกไอ้สี่หน่อที่เหลือนี้ว่า limiting dextrin แล้วเราจะจัดการยังไงกับไอ้สี่หน่อนี้ต่อดี มันก็จะต้องให้เอนไซม์อีกตัวหนึ่งมาจัดการต่อ เอนไซม์ตัวนี้เราเรียกว่า debranching enzyme debranching enzyme เนี่ยมันจะมีหน้าที่ของมันอยู่สามอย่าง อย่างแรกคือ ตัดอัลฟาหนึ่งสี่ อย่างที่สองคือ สร้างอัลฟาหนึ่งสี่ ที่อื่น ก็คือไปสร้างใหม่ แล้วก็สามคือ ตัด อัลฟาหนึ่งหก อันนี้ผมเรียกเป็นพันธะ แต่ถ้าจะให้ผมอธิบายเป็นภาษาคนก็คือ ตัดอัลฟาหนึ่งสี่ มันจะตัดกลูโคส ออก สามโมเลกุล ที่ปลาย แล้วก็เอาไอ้สามโมเลกุลนั้นอะที่ตัดออกมาย้ายไปต่อที่อื่น ย้ายไปต่อในการสร้างพันธะอัลฟาหนึ่งสี่ที่อื่น และสุดท้ายตัดอัลฟาหนึ่งหก ก็คือ มันมีสี่ถูกปะเมื่อกี้เราจัดการไปสามแล้วเหลืออีกอันนึงที่ยังค้างอยู่ก็คือตัดอันนั้นทิ้งมา ตัด หนึ่งกลูโคสที่เหลือออกมา นั่นคือมันทำงี้ หน้าที่แรกของมัน ตัดอัลฟาหนึ่งสี่ สามโมเลกุลนี้ ตัดออกมา ตัดออกมาเสร็จปุ๊บ เอาไปต่อที่อื่น ก็คือเอาไปต่อที่อื่นแบบนี้ จากนั้นไอหนึ่งโมเลกุลที่เหลืออยู่ ตรงนี้เป็นอัลฟาหนึ่งหก ก็ตัดออกมา ตัดหนึ่งกลูโคสที่เหลือออกมาปุ๊บ อันนี้ไอโมเลกุลเนี้ย ที่ตัดออกมาจากอัลฟาหนึ่งหกเนี่ย มันจะไม่ใช่ กลูโคส one phosphate นะแต่จะเป็นกลูโคสเฉยๆเลย กลูโคสเฉยๆไม่ใช่กลูโคส one phosphate แล้วจากนั้นไอ้กลูโคส one phosphate นี้ ทำอะไรต่อดี ก็เข้าเหมือนกับที่เคยบรรยายไว้ตอน gluconeogenesis ว่า มัน ก็มี อ่ะขอโทษผมลัดขั้นตอนไปนิดนึง กลูโคส one phosphate มันก็จะมีเอนไซม์ที่เปลี่ยนมันให้กลายเป็นกลูโคส six phosphate ก่อน แล้วจากนั้นมันก็จะเข้า เอส อี อาร์ เข้าไป แล้วก็ทำเหมือนอันนี้ ทำเหมือนขั้นตอนนี้ของ gluconeogenesis ส่วนกลูโคสอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเป็นกลูโคสอยู่แล้ว และแน่นอนว่าไอ้ขั้นตอนเปลี่ยนเอาขอโทษผมวงผิดนะเมื่อกี้ ขั้นตอนเนี้ย ในกล้ามเนื้อไม่มีก็สลายพลังงานต่อเลย ประมาณนี้นี่คือการสร้างและสลายไกลโคเจน สำหรับการสลายไกลโคเจนเดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่งจากอันนี้แล้วกัน ก็คือ ไอตอนแรกอะตอนกิ่งแตกแขนงมันยาวๆอะ เอนไซม์ที่ชื่อว่าไกลโคเจนฟอสโฟริเลส มันก็ตัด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 กลูโคสออกไปได้เรื่อยๆ ตัดออกไปเสร็จปุ๊บคุณได้กลูโคส one phosphate แต่ว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันตัดเหลือสี่ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย มันตัดต่อไม่ได้ มันจะต้องเป็นเอนไซม์อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาทำงานคือ debranching enzyme ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ เอาสาม กลูโคสนี้ ตัดอัลฟาหนึ่งสี่ แล้วไปต่อในการสร้างอัลฟาหนึ่งสี่ที่อื่นย้ายไปต่อกิ่งอื่น ส่วนไอหนึ่งกลูโคสที่เหลือนี้ ก็ตัดออกมาได้เป็นกลูโคสเฉยๆโอเคเนาะ อันนี้คือไกลโคเจนเมตาบอลิซึมทั้งการสร้างและการสลาย จบใน สิบแปด นาทีทำได้ไง อ่า monosaccharide metabolism ไปคลิปหน้าแล้วกันเนาะ